คำขอขมาลาโทษทั้ง สามสิบเอ็ด ภูมิ โดยพระอาจารย์จำเนียร สีลเสฏโฐ วัดถ้ำเสือ อำเภอเมือง จังหวัดกระบี่ กายกรรมสี่ วจีกรรมสี่ มโนกรรมสาม กรรมดีอันใดเป็นบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้กระทำแล้ว ด้วยกายวาจาใจ ในอดีตชาติก็ดี ปัจจุบันชาติก็ดี ขอให้ถึงแก่ท่านทั้งหลาย ที่มีภพมีภูมิ มีชาติเป็นแดนเกิด มีชรามรณะ มีจิต มีชีวิต มีวิญญาณ มีขันธสันดาน มีวิบากแห่งกรรม มีการกระทำ เจ้ากรรมนายเวร เจ้าการบัญชี จตุโลกบาลทั้งสี่ ยมบาล มนุษย์หนึ่ง สวรรค์หก พรหมยี่สิบ อบายภูมิทั้งสี่ บัดนี้ข้าพเจ้าได้สร้างกองการกุศล มีผลทานผลศีลผลภาวนา ผลแผ่เมตตา ขอให้ถึงแก่ท่านทั้งหลาย ที่ข้าพเจ้าได้ล่วงเกินทำกรรมไว้ ด้วยกายก็ดี ด้วยวาจาก็ดี ด้วยใจก็ดี เจตนาก็ดี ไม่เจตนาก็ดี รู้ก็ดี ไม่รู้ก็ดี ต่อหน้ากันก็ดี ลับหลังกันก็ดี ขอให้ท่านทั้งหลาย จงอโหสิกรรมให้แก่ข้าพเจ้า ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป อย่ามีเวรภัย เกิดชาติหนึ่งภพใดขอให้ได้สร้างแต่กรรมดี สร้างบารมีของตน ให้พ้นภัยผ่าน ลุล่วงบ่วงมาร ในอนาคตกาลอันใกล้นี้ ด้วยเทอญ บุญกุศลทั้งหมดที่ข้าพเจ้าได้บำเพ็ญ ขอให้เป็นปัจจัยแก่พระนิพพานพันทีเดียว ตราบใดที่ยังไม่ถึงพระนิพพาน ขึ้นชื่อว่าความอดทน อย่าได้ปรากฏขึ้นชื่อว่าความหมด อย่าได้เจอคำว่าไม่มี อย่าได้รู้จัก ข้าพเจ้าคิดจะประกอบกิจการอันใด ขอให้สำเร็จเป็นอัศจรรย์ คำขอขมาพระรัตนตรัย นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สัพพังอปาราทังขมะทะเมปันเต อุกาสะทวารัตเยนะกตังสัพพัง อะปะราธัง ขมะทะเม ภันเต โอกาสะขมามิ ภันเต กรรมใดที่ข้าพระพุทธเจ้า ได้เคยประมาทพลาดพลั้งล่วงเกินต่อพระรัตนตรัย อันมีพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ พระปัจเจกพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ พระธรรมและพระอริยสงฆ์ทั้งหลาย ในชาติก่อนก็ดีชาตินี้ก็ดี ด้วยทางกายหรือทางวาจาก็ดี และด้วยเจตนาหรือไม่มีเจตนาก็ดี รู้เท่าไม่ถึงการก็ดี ขอองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ พระธรรม พระอริยสงฆ์ทั้งหลาย และผู้มีพระคุณทุกท่าน ได้โปรดยกโทษให้แก่ข้าพระพุทธเจ้าตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ตราบเท่าเข้าสู่พระนิพพานด้วยเถิด